น้อมกราบสักการะ บุญบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศ เอกทันตา นามพระองค์ทรงชัย สามตา นารายณ์ทอง
ครับขออนุญาตฝากงานในวันที่ 9 มกราคม 2568 พิธีบูชา ครูใหญ่ ที่สมบัติ พร้อมด้วยพี่กุมารเพชรน้อย นะครับฝากทุกท่านไว้ด้วย พระมหาเทวะ อธิบดีผู้มีเมตตา วกรตุนดมหาคายาสุริยโกติสมประภา นิรวิกนัมกุรุเมเดวา สารวกายเยสุสารวรา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบรรทาบูชาสักการะพระศรีคเนศ สามตานารายณ์ทอง
องค์วินัยบดีพระศรีคเน โกเกตองค์ราชากราบขอพรเชนไอ รานามสามตาพระทรง ชัยขอพระองค์ ทรงอำนวยให้โชคองค์ช่วยอำนวยชัย เชพระพิฆเนศองค์ภูวนัย กราบบอนไว้ ทรงเมตตา
องค์พระศรีคเนศแห่งด่านทับตะโก รองเชิญญาณมาประสิทธิ์เนรมิตเชิญญาณพ่อจ๋า9 สิงหาพิธีบูชาวันทาขอพระองค์ทรงประทานพระศรีคเนศด่านทับตะโกน้อมมโนขอพึ่งบุญญาพระศรีคเนศจอมเจ้าไอยราเสด็จมาประทานพระพร
พ่อจ๋า
ชัย พระศรีคเนศด่านทับตะโกก็ในวันที่ 9 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2568
พ่อจ๋า อีกพระศรีคันเนศแห่งสิงห์บุรี
เรือนคณปติผู้ใหญ่แอก
แกแอคจริงๆนะเนี่ย ขอพรพระทรงชัย องค์ผู้วันใดเสด็จมา พระศรีคเนศแห่งนาปา นอมวันทาขอพระพรเชษพระองค์เอกพระทรงยศ นามปรากฏเมืองสิงห์บุรีกราบขอพรวรบารมี สิงห์บุรี พ่อ จ๋า2 กุมภาพระพิฆเนศสิงห์บุรี เรือนคณะปฏิสิงห์บุรี
ในเลิกงามและยามดีขอบารมีพ่อจาพระศรีคเนศเทพไอยรา เสด็จมาลูกกราบการวิงวอน2 กุมภาลูกกราบทูลเชิญพระผู้เจริญด้วยสัพพพรกราบเชิญแล้วพระเทพกุลชรกราบบิงบอนองค์พระ บิดา พระศรีคเนศแห่งบ้านกุราบราชันพ่อจ้า
พระศรีคเนศบ้านกุลาบราชันนอมอภิวันนอมอัลชุลี ปาอิจจา ใจดีปารมีลูกไหว้บูชา กราบน้อมวอนขอพรพ่อเอ๋ยอย่าช้าเลยอาจารย์อ้วนจา เมืองดีเขามีมา อาจารย์อ้วนนันนา เมืองอินบุรี ก็กราบสวัสดีนะครับ ป่าอ้วนอินบุรีพร้อมด้วยป่าอินนะครับ ลูกมาวิ่งบนใบ ขอพรใจองค์ไอยรา น้อมเชิญพ่อก่อนส่วนหลวงหลอกเงา นั้นมากราบประนมน้อมประคองบูชา กราบอัญเชิญน้อมเชิญบูชาเชิญนะจ๊ะ เชิญพ่อจ๊ะ จ้า รวมสนุกเฮฮา ฮึบเชิญ ก็ในค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นพิธีฉลองสมโภชนะครับ
พระศรีคเนศแม่หาจา
อีกพระศรีคเนศ พ่อท้ามหาพรหมจรัญสนิทวงศ์ ลูกมาวิ่งบนไม้ บอดจากใจอัญเชิญแล้วนอ ละขอพรพ่อก่อนไหวบอลละเสด็จลงมาเชิญญาณนอบกอดบูชา กราบประนมนอบก้มบูชาเชิญนะจ๊ะเชิญพ่อจ๊ะจ้า ละเทวะบัญชา
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะท่านอาจารย์อิทธิพงษ์ดอกบัวแห่งบ้านกุราบราชันติดพานบูชาครูบาอาจารย์กับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
กับขอบพระคุณมากๆนะฮะ แต่ก็นิดนึง ล้อเล่นนะฮะ
พระศรีคเนศแห่งวัดชัย
ก็กราบขอบพระคุณป่าที่เมตตาตลอดนะครับ ลูกมาวิ่งบนไหว ขอพรชัยละอัญเชิญลง มาอนอมเชิญท่านก่อกอดพิกขเนตด่านทับตะโกจา ไหววละขอพรวันทา กราบอัญเชิญก็เชิญท่านมาเชิญนะจ๊ะเชิญนะจ๊ะจ้า เสด็จลงมา
สีคเนศพี่เปาจ้า
ชลบุรี
อีบารมี องค์พ่อหอกลองสถานแห่ง อินบุรี
เจคเนสิเจคเนเจคเนสเด บา
เจคเนเจคเนเจคเนสเดมบา มาตจะกิปารวติปิตมาเดวะมาตจะกิปารวติปิตมาเด
เจคเนสิเจคเนเจคเนสเดวาเจคเนเจคเนเจคเนสเดวา ปัตจะปิตารวติปิตมาเดวะปัตจะปิตารวติปิตมาเดวะ
พระบิดาศรีคเนศจงเจริญพระบารมี แห่ง พ่อเทพสามตานารายณ์ทอง
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ 9 มกราคม พิธีไหว้ครูบูชาครูใหญ่ องค์เสด็จพี่เพชรน้อย องค์เสด็จพี่กุมารสมบัติ วัดไผ่ล้อม แม่จ๋า
ลูกจึงกราบวิงวอนขอพระพรองค์พระบิดาสิคเนศราชาพระบิดาประจุสมัย ลูกกับประนมน้อมบังคมพระผู้ทรงชัยลองกรส่งไปพระองค์ทรงได้เมตตา
เชคเนสิเจคเนเจคเนสเนวาเจคเนเจคเนเจคเนสเนวา ปัจจปิตารวติปิตมาหาเดวาปัจจปิตารวติ
โอมพระศรีคเนธา
โอ
กันปฏิปปะโบริยา
โบเรีย
มังคลโมเตโบริยา
โบเรีย
ขอองค์พระบิดาสิคเนศจงได้ประทานพรประทานพรได้เถิดพระเจ้าข้า
บุญส่งมาเสพ บุญส่งมาเสพวันนี้เราก็มีด้วยกันทั้งหมด2วงนะครับ3วงแล้วก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันไปนะฮะ